ไปที่อำเภอประโคนชัยที่จังหวัดบุรีรัมย์ครับมีข้อมูลความคืบหน้าขึ้นมาอีกนิดนึงครับเมื่อวานนี้ที่เรานำเสนอไปครับว่าตำรวจนั้นตามไปจับกุมตัวในใหม่ครับเป็นนักศึกษาปี 4นะครับแล้วไปเป็นติวเตอร์ให้เด็กๆในหมู่บ้านในที่สุดครับอัดคลิปบังคับให้เด็กๆนั้นสำเร็จความใคร่ด้วยการใช้ปากแล้วก็เอาคลิปเหล่านั้นไปขายในโลกออนไลน์เจ้าใหม่ยอมรับในบางส่วนคือให้การภาคเศษครับให้การยอมรับบางส่วนและปฏิเสธในบางส่วนและบอกว่าที่มันไปหลุดไปในโลกออนไลน์เพราะโทรศัพท์ของเขานั้นโดนแฮ็กข้อมูลไปท่านผู้ชมครับวันนี้เราตามต่อนะเราส่งคุณแนนสกิตรีเกิดมงคลนะครับ ผู้สื่อข่าวของเรานะครับทางภาคอีสานเดินทางไปที่บ้านพักแห่งหนึ่งที่ตำบลสี่เหลี่ยมอำเภอประโคนชัยที่จังหวัดบุรีรัมย์หลังจากที่ตำรวจไทยนะครับจับกุมตัวในใหม่อายุ 22 ปีได้ที่บ้าน เนื่องจากว่าเจ้าตัวนะรับสอนการบ้านเด็กๆเป็นติวเตอร์ให้แบบนี้แล้วก็บังคับเด็กที่มาเรียนด้วยเนี่ยนะสำเร็จความใคร่ให้เขาด้วยการใช้ปาก แล้วก็มีการล่วงละเมิดทางเพศอัดคลิปไปขายใน OnlyFans ครับตำรวจสหรัฐอเมริกาประสานกับตำรวจไซเบอร์ไทยและตามไปจับกุมตัวได้ถึงที่บ้าน นะครับนี่ฮะคุณสิกตรีก็ไปสัมภาษณ์ในใหม่นะเปิดใจกับทีมข่าวช่อง8นะครับบอกว่าผมไม่ได้โดนเจ้าหน้าที่บุกมารวบตัวนะผมรอมอบตัวกับตำรวจเพราะจริงๆแล้วนะรู้ล่วงหน้าแล้วว่าตำรวจจะมากำนันท่านบอกนะครับกำนันท่านบอกตำรวจจะมาจับนะจะมาคุมตัววันที่ 25 มิถุนายนถ้าผมจะหนีเนี่ยผมหนีไปแล้วแต่ผมรออยู่ที่บ้านนะครับและเนี่ยในการให้ข้อมูลกับเจ้าหน้าที่เนี่ยผมพูดความจริงไม่ได้โกหก นะครับเพราะฉะนั้นเมื่อตำรวจควบคุมตัวได้ก็แจ้งข้อกล่าวหาก็คือ ครอบครองสื่อลามกอนาจารเด็กเพื่อแสวงหาประโยชน์ทางเพศของตนเองและก็ผู้อื่น ในใหม่บอกกับคุณแนนผู้สื่อข่าวช่อง8ของเรานะครับบอกว่าผมเนี่ยอึดอัดใจมากเลยนะเพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยถูกแชร์ไปในโซเชียลผมก็กลัวอยู่เหมือนกันและตอนนี้สิ่งที่ผลกระทบที่ตามมาคนในหมู่บ้านเนี่ยตอนนี้เนี่ยเขารังเกียจผมเขาไม่อยากคุยกับผมทุกคนมองว่าผมเนี่ยเป็นคนไม่ดี ใหม่บอกแบบนั้น ที่ผ่านมาเนี่ยสอนการบ้านให้เด็กๆในหมู่บ้านไม่ได้เป็นครูสอนพิเศษเป็นติวเตอร์นะ สอนให้เด็กๆเองไม่ได้ไปสอนที่ไหนแล้วตัวเองเนี่ยก็เป็นนักศึกษานะเรียนอยู่ชั้นปีที่ 4เวลาสอนการบ้านเด็กก็จะสอนอยู่หน้าบ้านมีเด็กประมาณ 2-3 คน และสอนเสาร์อาทิตย์เนี่ยได้ค่าจ้างไม่ได้เยอะแยะอะไรครับในใหม่บอกว่าได้คนละ50 บาทเท่านั้นเองแล้วเขาก็ยอมรับนะครับในสิ่งที่เขาทำไปก็คือมีการถ่ายคลิปอัดคลิปอนาจารเด็กจริงแต่ถ่ายกันเล่นๆเขาบอกแบบนั้นเป็นการหยอกล้อไม่เคยล่วงละเมิดทางเพศแล้วเด็กก็ยินยอมด้วยไม่ได้บังคับ อีกทั้งก็ไม่เคยอัดคลิปแล้วไปขายใน OnlyFans แค่เซฟภาพเซฟคลิปเอาไว้ในโทรศัพท์มือถือเอาไว้ดูเฉยๆ เรื่องนี้เกิดขึ้นผมขอยอมรับผิดขอโอกาสแก้ตัวใหม่ส่วนในทางคดีความครับน้องใหม่นะในใหม่คนนี้บอกว่ายอมรับโทษทางกฎหมายครับแล้วที่ถ่ายคลิปไปเนี่ยไม่ใช่17 คนตามที่เป็นข่าวนะผมอัดคลิปไปแค่ 2-3 คนเท่านั้นลองฟังในใหม่ดูครับ
ก็อึดอัดครับ เพราะว่าข่าวที่ออกไปมันก็มีหลายส่วนที่มันไม่ใช่เรื่องจริงครับ
เราอยากชี้แจงอะไร
ก็แค่นั้น ผมรอไปชี้แจงในชั้นศาลครับตำรวจไม่ได้รวบครับผมไปหาตำรวจเองครับแค่นั้นครับ
น้องเป็นคนทำจริงแต่ว่าน้องก็ยังปฏิเสธอยู่ว่าไม่ได้เป็นคนอัปโหลดคลิปแล้วก็ขายคลิปดังกล่าวใช่ไหมคะ
ผมไม่ได้ขายแน่นอน แล้วก็ ที่บอกว่าทำจริงมันก็แค่บางส่วนแค่นั้น ก็แค่เป็นการถ่ายรูปเล่นครับ
ฟังไม่ขึ้นเลยอ่ะ ใช้คำว่าแค่กับเด็กเด็กเล็กๆอ่ะได้ยังไงอ่ะ
คือคุณ ไม่ได้นะครับ
อืม
นะแล้วก็ เอาคลิปนี้เซฟเก็บไว้ดูอะไรแบบนี้มันก็ไม่ได้ถูกไหมฮะ
อืม ค่ะคือถึงบอกว่าจะคนอื่นแฮ็กตำรวจเขาตามไม่ยากหรอกค่ะว่าโพสต์เองหรือว่าแฮ็ก
แล้วจะบอกว่าเด็กยินยอมก็ไม่ได้เพราะว่าอีกอย่างคุณโตแล้วครับคุณอายุ 22 ปีคุณบรรลุนิติภาวะแล้วแต่เด็กเนี่ยเขาเป็นเยาวชนถูกไหม
อืม เด็กเขาไม่รู้เรื่อง อืม
เด็กเขาไม่รู้เรื่องครับ เอาล่ะท่านผู้ชมครับวันนี้นะใหม่นะฮะนั่งคู่กับยายคุณแนนผู้สื่อข่าวคนสวยของเราครับก็เลยคุยกับคุณยายนะครับคุณยายบอกแบบนี้ครับบอกว่าหลานที่บอกเนี่ยวันนี้หลานไม่ได้โกหกหรอกแต่ก็ตกใจเหมือนกันนะที่หลานเนี่ยไปล่วงละเมิดเด็กแบบนี้แล้วก็อัดคลิป แต่หลานเขาก็คุยกับยายแล้วล่ะว่าไม่ได้เอาคลิปไปขายในโลกออนไลน์นะถ้าหลานมันทำจริงนะคุณลองคิดดูว่าแต่ละเดือนเงินที่มันได้นะมันต้องได้เยอะกว่านี้ถูกไหมแต่นี่ยังไงอะแต่ละเดือนบางทีมันช็อตเงินเนี่ยมันหมุนตังไม่พอมันยังมายืมเงินยายอยู่เลย ที่ผ่านมาครับคุณยายบอกกับเรานะครับบอกว่าหลานคนนี้มันมีปมด้อยเพราะพ่อแม่เขาเลิกกันตั้งแต่มันแบเบาะนะ แล้วที่ผ่านมาเนี่ยยายก็เลี้ยงดูฟูมฟักมันมาตั้งแต่มันแบเบาะ2 เดือนจนกระทั่งตอนเนี้ยมันเรียนจะจบอยู่แล้วเรียนปี 4แบบเนี้ยที่ผ่านมามันก็ไม่เคยทำเรื่องเสื่อมเสียนะยายบอกแบบนั้นนะครับตั้งใจเรียนนะช่วยเหลือยายทุกอย่างยอมรับเหมือนกันเมื่อความจริงวันนี้มันปรากฏออกมายายเสียใจนะแต่เอาล่ะเมื่อมันผิดไปแล้วมันก็ยอมรับในส่วนที่มันผิดนี่แหละเพราะฉะนั้นอยากขอความเห็นใจกับครอบครัวของเด็กๆผู้เสียหายด้วยขอโอกาสให้มันแก้ตัวลองฟังคุณยายดูครับ
ยายก็ยังยืนยันว่า เขาอะยอมรับว่าแค่หยอกล้อเด็กแต่ว่าไม่ได้เป็นคนเอาคลิปนั้นไปขายใช่ไหมคะ
จ้ะ
แล้วตอนเนี้ยยาย กังวลอะไรบ้าง
เราผิดแล้วก็ทำยังไงโชคชะตาเรามาอย่างนี้ บอกให้หลานรับผิดไป ลูกเดี๋ยวมันก็ได้ออกมา ทำยังไง เราไม่ได้ขายบริสุทธิ์ใจ แค่นั้นแหละใครจะตมยังไงก็ช่างเขาเถอะ
ยายรักหลานใช่ไหม
อืม
แต่ว่าเด็กที่โดนกระทำพ่อแม่เขาก็รักลูกเขาไง
ค่ะ
ถูกไหมฮะ
เพราะว่าเด็กๆเหล่านี้ ได้ขอโอกาสหรือยังได้ขอโอกาสกับคนที่กระทำหรือยังว่าอย่าทำ
ครับ
เขาอาจจะขอแล้วแต่ไม่ได้โอกาสก็ได้
วันนี้คุณแนนไปคุยต่อนะครับเห็นไหมวันนี้คุณแนนไปคุยกับ กำนันพลกฤษครับกำนันตำบลสี่เหลี่ยมครับกำนันแกก็บอกแบบนี้เองนะครับบอกว่าเป็นคนไปบอกมันเองว่าตำรวจจะมาจับกุมตัวนะมันก็บอกไม่ได้หนีนี่แหละผมก็เลยนะเห็นว่ามันไม่ได้หนีอะไรอย่างเงี้ยรอมอบตัวก็เลยใช้ตำแหน่งประกันตัวให้นะครับแล้วเด็กคนนี้มันก็ยอมร่วมมือทุกขั้นตอนที่ผ่านมานะครับผมก็เห็นมันตั้งแต่เด็กนี่แหละนะนิสัยดีตั้งใจเรียนดีนะครับผมไม่ได้เข้าข้างใครนะทำตามหน้าที่แล้ววันแรกที่ได้คุยกันกับนายใหม่เนี่ยตัวกำนันท่านก็บอกนะครับบอกว่าใหม่มันก็ยอมรับว่ามันทำจริงแต่ว่ามันไม่ได้อัดคลิปเอาไปขายในโลกออนไลน์ไม่ได้คิดหนีนะครับล่าสุดตำรวจสภ.ประโคนชัยกำลังสืบสวนสอบสวนตรวจร่างกายเด็กที่อ้างว่าโดนนายใหม่เนี่ยทำอนาจารประมาณสัก
ค่ะ ค่ะ
6-7 คนได้
ค่ะ
นะครับเดี๋ยวผลออกมาก็จะรู้เองนะครับว่าใหม่เนี่ยนะไปล่วงละเมิดจริงหรือไม่จริงและกำลังเชิญสหวิชาชีพมาร่วมสอบปากคำนะครับถ้าเกิดมีการล่วงละเมิดทางเพศเด็กอีกโดนอีกหนึ่งคดีหนึ่งข้อหาครับ
ค่ะ ส่วนเรื่องขายหรือไม่ขายคลิปยังไงเนี่ยเดี๋ยวทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเขาก็ไปตรวจสอบเองมันไม่ยากไปดูเส้นทางของการเงินก็ได้จำได้ไหมกรณีที่แม่พาลูกสาวอะเอาไปแบบว่าขายบริการแล้วก็อัดคลิปไปขายเหมือนกันนะคืออยู่บ้านแบบซอมซ่อมากเลยแล้วก็คนที่เป็นญาติพี่น้องยังไม่รู้เลยว่าเขาจะมีเงินในบัญชีที่หมุนเป็นแสนๆนะคะอ่ะ
ข่าวช่อง8ครบเครื่องเคียงข้างครอบคลุม